สวัสดีทุกคน วันนี้เราจะมาปั่นชาเขียวไข่มุกจ้า เริ่มกันเลยจ้า เสร็จแล้ว ปั่นแป๊บเดียว แก้วสุกอ่อนจ้า ใส่ไข่มุกเยอะๆ เลย พุดดิ้งเลย ชาเขียวเข้มข้นจ้า ชาเขียวดื่มเพื่อสุขภาพนะจ๊ะ เราจะไม่หวานมากเกินไปจ้า พร้อมเสิร์ฟจ้า ชาเขียวไข่มุกเยอะๆ เข้มข้นหอมมันนมจ้า ขอบคุณที่รับชมจ้า สดชื่นกันจ้า